นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ล็อกเวอร์ๆอย่างนี้เลยนะ โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวล็อกร้อยตัวใหม่นะครับผม ยิงตัวขึ้นหัวล็อกร้อยนะ ตัวนี้สามารถยิงได้ทุกมุมเลยนะครับ โอเคก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ทุกคนซื้อมาก่อนนะครับ พอซื้อมามันก็จะได้ key นะครับ ก็ให้ทุกคนเอา key มาใส่ในห้อง redeem นะครับ ห้องตรงนี้นะ แล้วก็กดสีเขียวๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา key มาใส่นะ พอใส่ key เสร็จเราก็มาดูฝั่งซ้ายนะครับ มันก็จะมีแบบพวกห้องโหลดต่างๆมานะครับ ก็ดูเอาเลยนะว่าเราซื้อตัวไหนมานะ ผมซื้อตัวล็อกร้อยมานะครับ ก็ให้ทุกคนเข้ามาในเกมนะครับ แล้วก็ run ขึ้นมาเลยนะ ปิดสแกน run อะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอเค พอ run มาปุ๊บมันก็จะให้เราใส่ key นะครับ ก็ใส่ key เลยนะ โอเคครับ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เลือกโหมดล็อกร้อยนะครับ แล้วก็กดโหลดเลยนะ แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ ช้าเร็วก็อยู่ที่คอมของแต่ละคนเลยนะครับ นี่นะผมก็ได้แล้วนะครับ ก็สามารถปิดโปรแกรมไปได้เลยนะครับ ค่าขึ้นสีเขียวๆอย่างเงี้ยนะ หรือจะเปิดไว้ก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะ โอเค แล้วก็มาลองยิงเลยนะครับ ว่าแบบมันล็อกจริงไหมนะ นี่นะครับ ผมวางไว้ตรงนี้นะ นี่นะ เห็นไหมก็จะล็อกหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล็อกร้อยนะครับ ดีแน่นอนนะครับ ตัวนี้ เอาเล่นสี่สี่ก็ได้นะครับ ผมก็ไปเล่นมาแล้วนะ แต่ผมแนะนำเอาไปเล่นสร้างห้องดีที่สุดนะครับ นี่นะ ยิงหลังก็ได้นะครับ นี่นะ นี่ครับ ก็ล็อกทุกมุมเลยนะ นี่นะ ยิงหน้าหรือยิงหลังได้หมดเลยนะ นี่นะ แต่ถ้ายิงติดแขนก็จะไม่ไม่ได้นะครับ เวลายิงก็ดูดีๆนะครับ นี่นะ แต่มันก็ล็อกร้อยนะครับ เวลาเอาไปเล่นนะ เอาไปเดินจิ้มได้เลยนะครับ นี่นะ มันล็อกทุกมุมนะครับ เอาไปเดินจิ้มได้เลยนะเนี่ย ล็อกหลังได้นะ เดี๋ยวผมจะลองยิงตัวพวกตัวเดินให้ดูนะครับ ว่าเป็นไง นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ล็อกเวอร์ๆอย่างนี้เลยนะ นี่นะครับ นี่นะครับ ล็อกเวอร์ๆอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้ เดินจิ้มได้เลยนะครับ ลูกซองเนี่ย เดินจิ้มอย่างนี้เลยนะ นี่ครับ เวลาไปเล่นสร้างห้องอะไรเงี้ย นี่ครับ เอาง่ายๆแบบเอาไปเล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ก็แค่แบบเดินจิ้มโง่ๆครับ นี่นะ นี่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเอาไปเล่นในสร้างห้องให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นไงนะ โอเค ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้บนเว็บไซต์เลยนะผม ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ เท่านั้นครับ ใช้งานง่ายๆนะครับผม นี่นะ